สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่ ทางเข้าบ้านหนองผักแว่นนะฮะ มื้อนี้เราจะพาพี่น้องนะฮะได้มา เยี่ยมชมนะความเจริญ และก็การพัฒนา ของ พี่น้องบ้านหนองผักแว่นนะฮะชุมชนท่องเที่ยว วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวภูด่านทองเฮาสิเปิดฤดูการท่องเที่ยว วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะฮอดนี่นะฮะมื้อนี้ก็จะไอ้ให้พี่ให้น้องนะฮะได้มา เห็นนะฮะบรรยากาศโดยรวมของ พี่น้องบ้านหนองผักแว่นกันครับว่าพี่น้องมีการเตรียมพร้อมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง ในช่วงที่เฮาได้ส่งเสริมเรื่องท่องเที่ยวภูด่านทองนี่ มากน้อยส่ำใดอ้าวติดตามไปนำกันครับ ผมใส่มอไซค์ครับในการเดินทาง มื้อนี้ค่อยๆไปพี่น้องก็จะเห็น นะนี่คือ บ้านหนองผักแว่นเฮา จะเห็น ร้านค้าร้านขาย พี่น้องนะมีการประดับ สังเกตเบิ่งรอบบ้าน นะสิมีการ พัฒนา บ่ว่าเสียในด้านการจัดสวนดอกไม้การดูแล สวัสดีครับอันนี้เจใหญ่เจแววดาว น้ำท่วมเนาะ
ค่ะ
<laughs> เออ
ล้างรถ
ครับผมโอ้เพิ่นล้างรถ
รถขี้ยาง
นะฮะเออนี่
ว่า
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของพี่น้องบ้านเฮาอ้อนซ่อนสวนสิมา ลอยอยู่เด้อดอกไม้เด้อ
ได้ขาวเลยค่ะ
<laughs> ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม เฮาโปรโมทท่องเที่ยววันที่ยี่สิบสี่ตุลาเฮาบ้านเฮา
อ๋อเดี๋ยวซอยบอก
เออ ครับผมครับ
คนถามหลายคนอยู่เวลาไปทางจมกบสูงต้องไอเวลา
แม่
อ่าแม่แววไป ป่าปาเอ้ยไปกฐินไป
ไปงานต่างๆเนาะ
ธนาคารค่ะ
ซอยบอกพี่บอกน้องเด้อ
เอ๊ะบ้านเจ้ามีหมองท่องเที่ยว โอ้หลายแล้วเนอกปลาเฮ็ดกันหลายกันเลยว่า
<laughs> ครับผมเอา
มาค่ะ มาค่ะ น้องพักแวนเป็นตะเบิงค่ะ
ครับผมประชาสัมพันธ์ซอยกันนี่นี่พี่น้องบ้านเฮา
ก็ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
เบิ่งการจัดสวน พี่น้องที่มาก็จะเห็นความสวยงามของ หมู่บ้านหนองผักแว่นเฮา นะเบิ่งสดๆไปนำกัน เฮามี พี่น้องนะฮะเปิดรับซื้อ น้ำยาง บ่ว่าสิเป็นก้อนยางหรือว่าสิเป็นน้ำยางสดนะฮะเศรษฐกิจในชุมชนเศรษฐกิจในหมู่บ้านเฮา ดีขึ้นแล้วครับ นี่ก็อีกจุดหนึ่ง เจ้าของร้านอยู่บ่น้อ เจ้าของร้านทางนอกเด้อ นี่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 เฮาจะเห็น การประดับประดา สวัสดีครับผม อ่ามื้อนี้ มาเยี่ยมมายามเพื่อจะให้พี่น้องได้เห็น การโปรโมท ชุมชนบ้านเฮามายืนอยู่พี่นะครับ นี่เฮาจะเห็นนะฮะเริ่มจัดสวนดอกไม้ แต่ละหมู่บ้านแต่ละเฮือนนะฮะเฮาเตรียมพร้อมสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยว นะเฮายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าเฮาเป็นร้านเปิดรับซื้อ
น้ำยางค่ะ
น้ำยางทั้งทั้งแบบก้อนแบบแบบน้ำนำบ่
บ่ค่ะ แบบน้ำอย่างเดียว
แบบน้ำอย่างเดียวเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม ครับนี่คือสิ่งที่เฮาจะเห็นนะฮะเมื่อเฮาเข้ามาบ้านหนองผักแว่นเฮา นะฮะเฮา จะเห็นหลายๆบ้านนะที่เพิ่นประดับนี่ด้านหน้านี่คือกัน เจ้าของบ้านอยู่อยู่บ่น้อ โอ้เจ้าของบ้านบ่อยู่เอาขออนุญาตถ่ายเลยเด้อ นี่ฮะการประดับหน้าบ้านหน้ามอง เฮาจะเห็นปลูก พืช ดอกไม้ ด้านข้างนี่เฮาจะเห็น เพิ่นปลูกบักพริกเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นะฮะ ปลูกบักพริก ตัวนี้ปลูกกะเพราโอ้งามงามกะเพรานะฮะ งามงามเลย ปลูกบักพริก นะฮะปลูก มะกรูด โอ้ นี่ครับชุมชนบ้านเฮาทางในก็สิมีบักนาว แต่ว่ามีหมานะครับผมขออนุญาต ออกมาก่อน นี่นี่ด้านหน้าข้างพี่น้องจะเห็น นะฮะ ถือว่าเฮากำลังพัฒนา ไปสู่ความ เจริญในบ้านเฮาละ นะฮะ นี่ครับ ตามหัวบ้าน มีการประดับมีการปลูกดอกไม้ต้นไม้ โอ้ พี่น้องเฮา สวัสดีครับยายสวัสดีครับผมโอ้อยู่ดีมีแห้งอยู่เนาะ
จ้า
ครับผมครับผมร้านหน่อย ผม มาเบิงโปรโมทบ้านเฮาเพื่อให้พี่น้องได้เห็นเฮาประดับประดาเตรียมท่องเที่ยวเนาะ
จ้า
นี่ครับ เอามีการปลูกดอกไม้ไว้ข้างบ้าน นะก็ เฮาประดับประดานะฮะดอกไม้ ต่างๆ ไปเดินทางกันต่อครับ นี่ครับเจ้าของร้าน นี่ เราจะเห็นการจัดสวนแต่ละหมู่บ้าน บ้านกาแฟ ต้องกี้เนาะ แม่นอยู่บ่ ต้องกี้เจ้าของร้านสวัสดีครับผมอ่าผมมาเฮ็ดวิทยาประชาสัมพันธ์บ้านหนองฮอแวนเฮา เตรียม ฤดูท่องเที่ยวที่จะฮอด อ่าประชาสัมพันธ์ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เราจะเห็นนะฮะ หมู่บ้านชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ในชุมชนเฮาสร้างรายได้ ก็จะเห็นร้านค้าร้านขาย นี่บริเวณโรงเรียน มีเหล็กมีน้ำยางพี่น้องสามารถมาจำหน่ายได้ อันนี้คือโรงเรียน นะ โรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองผักแว่น โรงเรียน สารพีสาขาหนองผักแว่นนะ อันนี้เป็นศาลากลางบ้าน นี่ร้านค้าร้านขาย เจมาร์ท หุ่นเสียสวนยาง เสียสวนยางอยู่ทั้งหน้าหุ่น กำลังไปส่งลูกไปโรงเรียนบ่ ไป เอาเบิ่ง ถนนหนทางนะฮะเฮามีการพัฒนา เราจะเห็นนะฮะว่า เมื่อเขามาเราจะเห็นนะฮะความสะอาดนะอยู่ในชุมชน บ้านเฮานะ พี่น้องมีการเลี้ยงงัว เป็นเศรษฐกิจพอเพียงในตรงนี้ มีการเลี้ยงงัว มีการบดบดหญ้านะครับปลูกหญ้า เลี้ยงงัว นี่ด้านหน้านี่คือ โครงการ ส่งเสริมศิลปาชีพ บ้านหนองผักแว่นนะฮะ เราจะมีกิจกรรม นะการรวมแรงรวมใจของพี่น้องในชุมชนเฮานะก็คือนี่ละฮะ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านหนองผักแว่นตำบลสารภีอำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ อ่า เราจะเห็นเรามีการ ปลูกต้นไม้ประดับประดา ต่างๆ หมดบ้าวอันตัวนี้ มีโรงสี ที่ไป บริการนะฮะเอาเข่าน้ำพีน้ำหนองมาสี เขาจะเห็นนะครับว่า พื้นที่บ้านหนองผักแวนเฮา ที่ อุดมสมบูรณ์ปลูกหยังก็งาม แล้วก็พี่น้อง จัดหน้าบ้านหน้ามอง ที่ว่าง เขาจะเห็นพี่น้องปลูกต้นไม้ประดับปลูกพืชผักที่กินได้แล้วก็ ที่สำคัญด้านข้าง นะนี่ปลูกหญ้านะครับนี่พี่น้องปลูกหญ้า เพื่อให้งัว นะให้ควายให้งัวเฮาได้กิน นะเฮาปลูกหญ้า ตามหน้าบ้านก็จะมี ร้านค้าร้านขายทั้งสองฝั่งนะฮะบริเวณวัด เราจะเห็นการประดับประดาแล้วก็ค้าขาย สวัสดีครับ เออพี่น้องน้องพอกแวนเฮาฟังท่านนี้คือกันครับขายสิ่งขายของคือกันสวัสดีครับผม เฮาประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมงานต่างๆ ฉะนั้นพี่น้อง ที่มาบ้านน้องพอกแวนเฮา พี่น้องสบายใจได้เลยแล้วก็พี่น้องคือจะเห็นการเปลี่ยนแปลง นะในตรงนี้เบื้องหน้าบ้านหน้ามอง เฮามีการตัดหญ้าทำความสะอาด นะพี่น้องจะเห็น นะไปนำกันครับ ลูกน้องคือหลายแท้ <laughs> แต่ละมุมแต่ละสวน พี่น้องจะเห็นนะฮะว่านะ มีการปลูกดอกไม้มีการประดับประดา แต่ละจุด พี่น้องจะเห็นเลยนะครับการพัฒนาเป็นแนวใดด้านข้างพื้นที่ว่างเขาจะปลูกหญ้าครับเพราะว่าพี่น้องเลี้ยงงัว นะเกษตรเฮาปลูกพืชผสมผสาน ตามฤดูกาลแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงไปนำนี่เราจะเห็นการปลูก ดอกไม้ มันสำปะหลัง นี่ครับคือชุมชนหนองผักแว่นเราจะเห็นนะฮะการเลี้ยงงัวการเฮ็ดคอกงัว แล้วก็ด้านข้างปลูกหญ้า นะในตรงนี้ไว้ให้งัวให้ควาย เป็น ส่วนหนึ่งนะในการสร้างรายได้ของพี่น้องชุมชนหนองผักแว่น ตามไปนะครับ เบิ่งข้างรั้วบ้านเรา ปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูก ไอ้ ต้นขี้เหล็กอ่าต้นขี้เหล็ก อ่านี่ตามตารางเรือนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย พี่น้องจะเห็น การประดับประดา พี่น้องจะเห็นนะฮะ นี่ การทำความสะอาด ในชุมชนบ้านเราจะเห็นนี่ครับ ประดับประดาปลูกดอกไม้ เพื่อความสวยงามนะในชุมชนร้านค้าร้านขาย ฉะนั้นพี่น้อง ที่มา ว้ายไปไปออกมาหน้า <laughs> นี่ครับเห็นประดับหัวประดับสวน โอ้หลายครับทำความสะอาดบ้านเฮา พร้อมสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะทุกๆท่านที่มา พี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อครับเด้อเบิ่งหน้าบ้าน เฮามีการประดับประดา นะขายสิ่งขายของ นี่ปาท่องโก๋ก็มีอันนี้ที่ทำการ ผู้ใหญ่บ้านนะก็ปลูก ต้นไม้ประดับประดาไว้หลายแนวอันนี้หม้องเฮาซื้อ น้ำยาง อ่าเห็นบ่ครับแนวอยู่แนวกินหลายเลย นะตามสายทาง ไปเอาไป ซึ่ง บ้านหนองผักแว่นเฮาก็อยู่ ติดกับ ภูนะฮะโดยเฉพาะทาง ภูด่านทองนี่ฮะผมจะให้เบิ่งภูด่านทอง สถานที่ท่องเที่ยว อยู่หม้องนี้ครับ นี่ฮะอยู่ใต้บ้านเฮานี่ล่ะ หม้องที่พี่น้องปลูกพืชผักสวนครัวหลายๆนี่แหละนี่แหละครับคือ ภูด่านทอง อยู่ข้างๆกันคือภูผาเผิง นะครับ เนี่ย ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนี่คือบริเวณบ้านหนองผักแว่นครับ นี่ครับสวนหักแพงจะอยู่ตรงนี้ ศูนย์รวมนะฮะจุดตั้งนะวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว ภูด่านทอง นี่ครับศูนย์ประสานงานท่องเที่ยวภูด่านทองเรากำลังจะสร้างเป็นอาคารอยู่ข้างหน้านี่ เมืองหน้าบ้าน ร้านค้าร้านขายบ่ทันเปิดครับเราจะเห็นการประดับประดาดอกไม้ นี่ครับบริเวณสวนฮักแพง จะเห็น อ่า ออกมาด้านนี้เราจะเห็นมุมกว้างเลย สำหรับ วิวทิวทัศน์ นะครับ อ่า อ่าพี่น้องเบิ่งได้เลยมุมกว้าง นี่ครับภูด่านทองเราเห็นอยู่ข้างหน้านี่ อยู่ด้านข้างครับ อันนี้ภู บะเกลือ ภูด่านทอง ภูผาเผิง อากาศ บริเวณ อ่างเก็บน้ำ ห้วยตะหวังบ้านหนองผักแวนเราจะเห็น นะนี่คือ บ้านหนองผักแวนครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พ่อหนูด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วย กิ้ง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 
สวนหักแพงครับ บ้านสวนหักแพง แลนด์มาร์คถ่ายภาพส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวภูด่านทอง แหล่งเรียนรู้เกษตรผสมผสานตามรอยพ่อ เราจะเปิด เสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับแปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกา ของวันเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ ให้พี่น้องได้เข้ามาเยี่ยมชม มาถ่ายภาพมาเรียนรู้ เกษตรผสมผสานนะฮะในตรงนี้ นะตามที่พี่น้องได้เห็น นะเราจะจัดมุม ต่างๆไว้ให้พี่น้องได้เซลฟี่ นะฮะแล้วก็มุมนี้จะเป็น วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวภูด่านทองเป็นป้ายจุดเช็คอิน ด้านหลังครับจะเป็นอาคาร ศูนย์ประสานงานท่องเที่ยว ภูด่านทองนะฮะที่เขากำลังก่อสร้างนะฮะโดยชุมชน ได้ ซอยกัน สร้างขึ้นยังบ่ทันแล้วเสร็จนะครับ ข้ามสะพานฮักแพงไปฝั่งทางพุ่นนะฮะเราจะเห็นไอ้ป้ายตามรอยพ่อนะฮะ ที่พี่น้องสามารถที่จะมา ร่วมถ่ายภาพได้ นะ นี่มองไปฝั่งทางนี้พี่น้องก็จะเห็น นะ สะพานวัดใจเธอมุมเชลฟี แล้วก็มีแฮงเดนะฮะการปลูกข้าว ปลอดสารฝั่งทางพีก็จะเป็นขัวหอยนะการเลี้ยงหอยการดูแล สัตว์น้ำนะที่เฮาได้ ไอ้สิได้อนุรักษ์ไว้ ให้ลูกให้หลานบ้านเฮาพอได้เป็นอาหาร ข้ามมาก็จะ เป็นหนองสระนะฮะที่เฮาได้ รับการอนุเคราะห์จากหมอดินนะจากกรมพัฒนาที่ดินนะเพิ่นมาไอ้ขุดให้ นะ มุมนี้จะเป็นมุม ตามรอยพ่อนะฮะ นี่คือบริเวณ บ้าน หนองผักแว่นนะฮะชุมชนท่องเที่ยว ภูด่านทองนะฮะชุมชนเกษตร ไอ้ผสมผสานชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง นะที่เฮาจะเปิดฤดูการท่องเที่ยว ภูด่านทองในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ที่จะฮอดนี่ก็เชิญชวนพี่น้อง ทุกทุกท่านเด้อครับเด้อมา เยี่ยมมาชมมาถ่ายภาพ มาเก็บเอาบรรยากาศดีๆแล้วก็ในมื้อนั้นเราก็จะมีกิจกรรมจิตอาสาพร้อมทั้งไอ้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะฮะเวที ไอ้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ จากทั้งผู้เชี่ยวชาญ งานแต่ละด้านบ่ว่าสิเป็นเรื่องฟอสซิลไดโนเสาร์ หรือว่าชั้นหินต่างๆพร้อมทั้งแนวทางการพัฒนานะฮะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาร่วมโดยเฉพาะทั้งท่าน พ่อเมืองท่าน นายอำเภอเขมราฐ คำพรัตน์ พร้อมหัวหน้าหน่วยงานทุกๆภาคส่วน นะชาวบ้านหนองผักแว่นนะยินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆท่านนะครับวันที่ยี่สิบสามถ้าว่าพี่น้องต้องการอยากจะขึ้นนอนภูก็ ไอสามารถติดต่อประสานงานเข้ามาได้เลยนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบสามตอนแรกเราสามารถที่จะพาพี่น้องขึ้นแคมปิ้งนะครับบนภูด่านทองเบิงพระอาทิตย์ ไอตก ที่สวยเบิงแสงสุดท้ายนะฮะแล้วก็ยามมื้อเช้า ยามกลางคืนนี่เฮากางเต็นท์นอนถ่ายดาวนะฮะเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติตื่นเช้ามาเฮาเบิ่งไอ้พระอาทิตย์ขึ้น ก่อนไผ นะฮะในสยามตะวันออกสุดเฮาอำเภอโพไซเฮากะไอ้อยู่บนภูด่านทองนะตรงผาตอด ผาบวรผาชมตะวันนะฮะตรงนั้นพี่น้องก็จะได้ร่วมกันแล้วก็ช่วงยามมื้อเช้าหลังจากที่เฮาถ่ายภาพพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะฮะวันที่ยี่สิบสี่ยามมื้อเช้านั้นเฮาก็จะมีพิธีเปิดนะครับอ่ามี ไอ้กิจกรรมจิตอาสาพร้อมทั้ง เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้พร้อมถ่ายภาพร่วมกันนะฮะนี่คือสิ่งดีที่จะเกิดขึ้นใน ชุมชนบ้านหนองผักแวนตำบลสารพีอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีวัน ศุกร์ที่ยี่สิบสาม วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ